จะให้ดูอะไรนะคะ อันนี้ยามกลางคืนเนาะ สแกต เปิดหลังบ้านไม่ได้ กุญแจล็อก นาย เปิดได้แล้ว ดูอะไรนะคะทุกคน อันนี้คือหิมะเนาะ ดูหิมะตรงหลังคาบ้านดิ มันจะร่วงไหมอะ สแกตโมเยโกะลิเทีย พาดูหลังคาบ้าน โอ้ยไอ้สมัยองค์พระดูเสียงเดินนะคะ อันนี้คือมันตก โอ้ ดูสิ อันนี้พาดูยามกลางคืน จำบ่อน้ำปลาบ่อน้ำโมนาได้ไหมเนี่ย บ่อน้ำโมนา เนี่ย ดูสิบรรยากาศ อันนี้ 3-4 ทุ่มนะคะ แต่ความสว่างของหิมะมันเลยดูสว่างเนาะ ดูไม่มืด โอ้ ดูหิมะข้างบนหลังคาบ้านดิ มันจะร่วงไหมอะ หิมะเต็มเลยอะหลังคาบ้านอะมันจะไหลตกลงมาเนาะ นี่แหละที่เราเคยเห็นในทีวีอะเนาะ ว้าย เย็น ถ้าเราจับมันคงหล่น แต่ไม่เอา เดี๋ยวมันจะหล่นใส่หัวโมนา โอ้ ยาวเลยอะ ตกวันนี้วันเดียว วันนี้วันเดียว แต่วันนี้มันตกเยอะนะคะ มันเป็นละอองเยอะเนาะ ดูสิ หิมะเป็นร่องน้ำเลยอะ 3-4 ทุ่มแล้วเนี่ย